พอเริ่มมีปัญหาค่ะ ก็เริ่มคิดว่าการไม่มีเงินมันน่ากลัวมากๆ ก็เลยเริ่มที่จะออมก่อน แล้วก็ใช้ทีหลัง เป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้เยอะๆ ก็เลยพยายามทำงานทุกอย่างที่ทำได้
ด้วยค่าครองชีพที่สูงขึ้นทุกวัน สินค้าใหม่ๆก็น่าใช้น่าซื้อ ทำให้หลายคนเงินเดือนไม่พอใช้นะคะ วันนี้เราจะพามาพบกับคุณจ๋าณสุดาปาลวัฒน์สาวสวยที่มีอาชีพเสริมถึง 4 งานด้วยกัน อะไรทำให้เธอทุ่มเทกับงานได้มากมายขนาดนี้ ไปฟังเธอกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณจ๋าคะ
สวัสดีค่ะ
คุณจ๋านี่เป็นคนที่ขยันมากเลย นอกจากทำงานประจำแล้วนะคะ ยังทำงานอีกหลายอย่างเลยนะคะทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้จ๋าก็ทำงานประจำค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการอยู่ที่สวทช
ค่ะแล้วก็
แล้วก็มีงานเสริมสอนพิเศษค่ะขายเสื้อผ้าออนไลน์
ค่ะ
เสื้อผ้ามือสอง รับทำข้อสอบค่ะ
โอ้โฮ4อย่าง คือโดยที่งานประจำเนี่ยไม่กระทบด้วย
ค่ะ
นะคะทำไมถึงขยันทำงานมากขนาดนี้ล่ะคะ
จ๋ามองว่าทุกอย่างเป็นงานที่สามารถทำรายได้ให้กับเราอะค่ะจ๋าเป็นคนหนึ่งที่อยากมีรายได้เยอะๆอะค่ะ ก็เลยพยายามทำงานทุกอย่างที่ทำได้ ก็เลยเริ่มจากการขายเสื้อผ้าออนไลน์ก่อนค่ะ ตอนนั้นเราก็ได้กำไรพอใช้จ่ายค่ะ ประมาณอาทิตย์ละประมาณ 5,000 บาทค่ะ
โอ้โฮต้องถือว่ามากเลยนะคะตอนนั้นก็เกือบ10ปีมาแล้วด้วย
ค่ะ ประมาณนั้นเลย พอเราเริ่มทำไปได้สักพักอะค่ะ คนเริ่มที่จะมาทำมากขึ้น เราก็เลยปรึกษากับแฟนอะนะคะ ว่าเราลองมาทำเสื้อยืดเองไหมอะค่ะ ตอนแรกได้ประมาณ 60 ตัวค่ะ ก็ขายได้หมดเลย เราก็เริ่มรับตัวแทนจำหน่าย ซึ่งเราก็ขายได้ 800 ตัวจนถึง 1,000 ตัว
ต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์ค่ะ แค่วันศุกร์วันเดียว เราก็เลยคิดว่าเราต้องมีรถมาใช้ในการขนของไปขายค่ะ ก็เลยเอาเงินเก็บที่ได้อะค่ะมาดาวน์รถ ช่วงนั้นนะคะเราก็ยังขายของได้อยู่เรื่อยๆ เราก็เลยยังไม่คิดในเรื่องเก็บเงินเท่าไหร่ ก็คือขายของมาใช้จ่ายไป เพราะว่าเรายังไม่เดือดร้อนอะไรอะค่ะ
ระหว่างที่ธุรกิจขายเสื้อยืดกำลังไปได้ดีนะคะอะไรที่ทำให้ถึงกับต้องเลิกอาชีพนี้ไปล่ะคะ
คือช่วงนั้นนะคะมีการห้ามออกนอกเคหสถานค่ะ จากก็เลยไม่ค่อยได้ไปขายเสื้อผ้าแล้ว เงินที่เราพอจะมีบ้างก็ล่อยหลอลง เพราะเราก็ยังมีภาระที่จะต้องผ่อนรถอะค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะกลับไปเรียนต่อ แล้วก็ขายเสื้อผ้าแฟชั่นใน IG ค่ะ พอเริ่มมีปัญหาค่ะ ก็เริ่มคิดว่าการไม่มีเงินมันน่ากลัวมากๆค่ะ ก็เลยเริ่มที่จะ ออมก่อนแล้วก็ใช้ทีหลังค่ะโดยการเก็บเงินอย่างเช่นวันนี้เหลือเงินเท่าไหร่แต่ก็จะมาจดใส่ปฏิทินไว้เลยค่ะแล้วเราก็จะมีการสอนพิเศษด้วยเราก็จะเอาเงินที่สอนพิเศษอะค่ะมาใช้
แสดงว่าเริ่มอีกอาชีพหนึ่งมาแล้วมีการสอนพิเศษด้วย
ใช่ค่ะก็จะสอนทุกวันเลยค่ะ7วัน
เจ็ด
ไม่มีวันพักเลย
ทำงานหลายอย่างนี่จัดสรรเวลาอย่างไรอะคะ
จริงๆก็ทำงานประจำเป็นงานหลักอะนะคะแล้วก็หลังเลิกทำงานนะคะเราก็จะมีรับสอนพิเศษบ้างซึ่งสอนอาทิตย์ละ3วันแล้วก็มีวันเสาร์ด้วย1วันวันไหนที่ไม่ได้สอนพิเศษอะค่ะจ๋าก็จะทำข้อสอบค่ะ
วันหนึ่งกำหนดให้ตัวเองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายได้ไม่เกินวันละเท่าไหร่นะคะ
คือจริงๆจ๋าจะมีเงินติดกระเป๋าไปทำงานวันละ200บาทค่าข้าวค่ะ30บาทกาแฟจะเอาไปเองไปชงเองค่ะแล้วก็มีน้ำก็กดจากที่ทำงานส่วนค่ารถรับส่งอะค่ะก็จะมีรถรับส่งของสำนักงานแต่ว่าเราก็เสียค่าตั๋วรถค่ะเที่ยวละ24บาทรวม2เที่ยวก็ประมาณ48บาทค่ะ
ถ้าวันหนึ่ง200 บาทตามนี้เนี่ยยังเหลือครึ่งหนึ่งเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คะ เหลือครึ่งหนึ่งเอาไปทำอะไรคะ
จ๋าก็จะเก็บหยอดกระปุกค่ะแล้วก็ถ้ารวมกันเป็นก้อนก็จะเอาไปซื้อสลากออมทรัพย์ค่ะ
การที่คุณจ๋าทำงานประจำแล้วก็ทำอาชีพเสริมต่างๆอีกหลายงานแบบนี้นะคะมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไรคะ
จริงๆเป้าหมายของจ๋าก็แค่อยากให้ครอบครัว มีความสุขค่ะอยากเลี้ยงพ่อแม่ได้อยากมีครอบครัวที่มั่นคงอะค่ะอยากมีความมั่นคงในชีวิตมากกว่า
ถ้าอยากมีรายได้เพิ่มนะคะก็ต้องรู้หาจัดสรรเวลาให้เป็นไม่ให้กระทบกับงานประจำนะคะเราก็จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้เร็วขึ้นเป็นหนทางพารวยของเราในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณจ๋ามากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ จะมีรายได้หลายทางควรจัดสรรเงินออมและบริหารภาษีอย่างไรดีคะ
3 เรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครับ คือ 1. ต้องรู้ประเภทและค่าใช้จ่ายของภาษีเงินได้พึงประเมิน ต้องรู้ก่อนนะครับว่าเงินได้ที่มีอยู่อยู่ในประเภทใด เพราะเงินได้แต่ละประเภทนั้นหักค่าใช้จ่ายได้ไม่เท่ากัน เช่น เงินได้พึงประเมิน 40วงเล็บ1หักค่าใช้จ่ายแบบเหมา 50%แต่ไม่เกิน 100,000 บาท และเงินได้พึงประเมิน 40วงเล็บ7หักค่าใช้จ่ายแบบเหมาไม่เกิน 60%หรือหักตามจริงครับ 2 ครับ รู้ค่าลดหย่อนภาษี ได้แก่ ค่าลดหย่อนพื้นฐาน ค่าลดหย่อนการออม และลงทุน ค่าลดหย่อนเงินบริจาค รวมถึงค่าลดหย่อนพิเศษอื่น ๆ ในแต่ละปี 3. รู้อัตราภาษีและวิธีการคำนวณภาษี โดยอัตราภาษีนั้นจะเรียกเก็บขึ้นอยู่กับเงินได้ของผู้เสียภาษีครับ วิธีคำนวณภาษี วิธีที่ 1 คำนวณจากเงินได้พึงประเมินประเภทที่2ถึง8และวิธีที่ 2 คำนวณจากเงินได้พึงประเมินทุกประเภทครับสำหรับผู้ที่ค้าขายออนไลน์ มีข้อควรรู้เกี่ยวกับภาษี e-payment ซึ่งเริ่มตรวจสอบได้ตั้งแต่ปี 2563 โดยกรณีที่ 1 เมื่อมีการฝากหรือรับโอนเงินทุกบัญชี 3,000 ครั้งต่อปีขึ้นไป ไม่ว่ายอดรวมจะเป็นเงินกี่บาทก็ตาม และในกรณีที่ 2 ฝากหรือรับโอนเงินทุกบัญชีรวมกัน 400 ครั้งขึ้นไป และมียอดเงินรวมกันเกิน 2 ล้านบาทครับผมขอแนะนำตัวช่วยการวางแผนประหยัดภาษีที่ทำได้ง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Tax Planning ครับ โปรแกรมนี้เหมาะสำหรับผู้ที่อยากวางแผนประหยัดภาษีด้วยตนเอง โดยการที่จะกรอกข้อมูลเงินได้ ค่าลดหย่อนพื้นฐานต่างๆ ตามสิทธิ์ และเมื่อคำนวณออกมาแล้ว จะสามารถวางแผนใช้สิทธิ์ค่าลดหย่อนภาษีเพิ่มเติม เพื่อให้เสียภาษีน้อยลงได้ แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าการวางแผนประหยัดภาษีนั้นต้องเหมาะสมกับความสามารถในการออมเงินด้วยนะครับ ผมขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ เพียงแค่รู้วิธี เราก็จะเสียภาษีได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนได้ไม่ยากเลยครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้ทางการเงินเพิ่มเติมได้ที่ www.set.or.th/happymoney อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นรวยด้วยการออม นำไปสู่หนทางพารวยแน่นอนค่ะ